สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับใจซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮานอยนะคะวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะก่อนคำนวณนะคะไปดูวันที่สามสิบก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่สามสิบนะคะพี่น้องคะจะให้เด่นเฉพาะกิจนะคะหกและห้าเด่นพิเศษสี่และสามเด่นปกติเก้าและแปดเด่น วี ไอ พี หนึ่งและศูนย์เด่นรวมสองและแปดนะคะพี่น้องคะ เฉพาะกิจนะคะบนมาแปด แปด หกล่างเก้า สี่นะคะเด่นแยกมาหกนะคะพี่น้องเด่นรวมไม่มานะคะมาแปดนะคะพี่น้องคะ แปด หก หก แปดนะคะ ถ้าจับง่ายวันไหนจับง่ายก็ง่ายนะคะพี่น้องสำหรับเฉพาะกิจจะมาเด่นแยกใส่เด่นรวมตลอดเลยนะคะ ใจไม่อยากให้ทิ้งอ่าเด่นแยกกับเด่นรวมนะคะพี่น้องเฉพาะกิจนะคะพิเศษจะให้สี่และสามบนมาสอง หก ศูนย์ล่างสอง ศูนย์นะคะ มาเด่นรวมสองนะคะพี่น้องคะมาเข้าคู่ศูนย์ หก หก ศูนย์และศูนย์ สอง สอง ศูนย์ด้านบนนะคะ ปกติจะให้เก้าและแปดวันนี้มาทั้งเก้าและแปดเลยนะคะพี่น้องคะ แต่ว่าเก้ามาหลักร้อยนะคะบนมาเก้า ห้า ห้าล่างแปด หนึ่งนะคะพี่น้องเข้าคู่หนึ่ง แปด แปด หนึ่งนะคะ วี ไอ พี นะคะใจให้หนึ่งและศูนย์วันนี้ก็หนึ่งก็มาอีกแล้วนะคะพี่น้องสี่ แปด หนึ่งมาตัวเดิมกับปกตินะคะพี่น้องล่างแปด หกนะคะ มาแปด หกเหมือนด้านบนนะคะวันนี้วันนี้เลขเบิ้ลก็มาเลขซ้ำก็มานะคะ มาต่อวันที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่น้องสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดนะคะใจก็เอาผลการออกรางวัลวันที่สามสิบมาคำนวณให้เหมือนเดิมนะคะพี่น้องขา ค่ะเอาสี่ตัวบนของวันที่สามสิบเอ็ดมาคำนวณนะคะพี่น้องวันที่สามสิบนะคะปกติพิเศษ วี ไอ พี ปกติหกเก้าห้าห้าพิเศษเก้าสองหกศูนย์ วี ไอ พี หกสี่แปดหนึ่งนะคะหกบวกเก้าบวกห้าบวกห้าบวกเก้าบวกสองบวกหกบวกหกบวกสี่บวกแปดบวกหนึ่งได้หกสิบเอ็ดนะคะพี่น้องหกสิบเอ็ดลบหนึ่งเหลือหกสิบบวกหนึ่งได้หกสิบสองนะคะ จะจะจับสองตัวเหมือนเดิมวันนี้ถ้าใครอยากได้เลขสามตัวนะคะ ให้เอาหกมาด้วยนะคะพี่น้องศูนย์ หนึ่งถึงศูนย์ เก้านะคะใจมักศูนย์ หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ศูนย์ สี่นะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หกศูนย์ ด้านหน้านะคะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า นะคะ หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้า หนึ่งสองค่ะ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้าค่ะ สองหนึ่งถึงสองเก้า สองหนึ่ง หนึ่งสองนะคะพี่น้อง สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันคือเลขสี่และเลขเก้านะคะพี่น้องพิจารณาไว้ได้เลยนะคะชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ มาดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องคะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะคู่ด้านบนมันหลายตัวนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านจะจับทุกตัวไม่ได้นะคะพี่น้องคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ค่ะ เด่นพิเศษนะคะอยู่ที่เจ็ดและหก เด่นปกตินะคะอยู่ที่แปดและเจ็ด เด่น วี ไอ พี นะคะอยู่ที่สองและหนึ่งนะคะพี่น้องคะ เด่นรวมทุกรอบนะคะอยู่ที่เจ็ดและสี่นะคะประมาณนี้นะคะ ชอบหรือเปล่านะคะชอบตัวไหนก็ตามได้เลยนะคะพี่น้องไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ มาดูคู่ตัวเด่นและตัวเด่นแยกและเด่นรวมนะคะพี่น้องถ้า เอฟ ซี ใหม่บางท่านจะจับไม่เป็นนะคะเดี๋ยวใจพาจับให้ดูนะคะ หนึ่งนะคะ หนึ่งเจ็ดค่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่นะคะพี่น้อง หรือจะจับกับคู่ตัวเด่นด้วยกันก็ได้นะคะไม่ต้องแยกเด่นรวมนะคะเช่น หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งสองประมาณนี้นะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะพี่น้องก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขออนุญาตฝากไว้เช่นเคยนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สุขโศกมันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ